จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่ม 43 ฉบับพระราชทานและเล่ม 22 ฉบับเสริมการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนในพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 จำนวน 32 แห่งพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 จำนวน 43 แห่ง พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรีจำนวน 25 แห่ง และสำนักบริหารการศึกษาพิเศษจำนวน 1 แห่ง โดยมีนายดุสิตคงคาหลวง ศึกษาธิการจังหวัดลพบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 จังหวัดลพบุรีสำหรับหนังสือชุดสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ถือกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์จะให้มีหนังสือที่รวบรวมความรู้แขนงต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรได้มีโอกาสอ่านและศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งได้ริเริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2511 โดยพลโทพระยาสันวิธานนิเทศรับสนองพระราชประสงค์เกี่ยวกับการจัดทำหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
โรงเรียนวัดหัว